วิธีการต่อดอกแถวที่หนึ่งนะคะ มันจะเป็นการต่อดอกด้านเดียว ดอกที่หนึ่งจะอยู่ตรงนี้ ต่อด้านเดียวคือเข้ามุมตรงนี้ ด้านที่ไม่มีการเชื่อมต่อเราถักปกติ พอเราต่อมาเสร็จแล้วดอกที่หกนะคะ จะเป็นการต่อสองด้าน สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อรหัส MF หนึ่งสามหนึ่ง เสื้อโครเชต์ต่อดอกสี่เหลี่ยม อี พี นี้เป็น อี พี สาม ข้อมูลใน อี พี สาม นะคะ เราจะมาต่อดอกแถวที่หนึ่ง จำนวนดอกที่ใช้ทั้งหมดนะคะ หน้าสามหลังสาม รวมแล้วจะเป็นหกดอก ดอกที่เราจะใช้นะคะ จะมีหนึ่งดอกที่เป็นการถักสมบูรณ์ ดอกที่สองถึงดอกที่หกนะคะ จะเป็นดอกที่เรามีการเผื่อเป็นเส้นไหมไว้ เราจะค่อยๆทยอยต่อนะคะ อันนี้เป็นดอกแรกดอกที่หนึ่ง เอา marker ใส่ค่ะ ใส่ตรงกลางไว้ เวลาเราต่อดอกดูให้ดีนะคะ ด้านโชว์งานกับด้านใน ด้านนี้เป็นด้านโชว์งาน ด้านในด้านผิดคือด้านนี้ เวลาเราต่อเราจะเปิดขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ดอกที่สองนะคะ จะเอามาต่อกับดอกที่หนึ่งแค่ด้านเดียว และเวลาเราต่อเราจะเปิดขึ้นมาแบบนี้ การต่อจะหันด้านหลังชนกัน เรามาดูตำแหน่งที่จะต่อ ดอกนี้เป็นดอกที่ถักสำเร็จแล้วนะคะ โซ่ตัวนี้เป็นโซ่เจ็ด ตรงนี้เป็นโซ่ห้า โซ่ห้า โซ่เจ็ด โซ่สาม สาม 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 เจ็ด ห้า ห้า แล้วก็เจ็ด เราจะต่อถึงนี่ ถ้านับจำนวนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง แล้วก็สิบสาม เราจะต่อทั้งหมด สิบสาม จุดนะคะ ทีนี้เวลาเราต่อเนี่ย เราต้องมาดูว่าโซ่เป็นโซ่อะไร ถ้าโซ่ที่เราถักอยู่ ตรงนี้มันจะมีสาม ห้า เจ็ด นะ วิธีต่อมันจะต่อแบบนี้ค่ะ ถ้าโซ่เจ็ด โซ่เจ็ดนะคะ เราจะถักของเราก็คือชิ้นงานที่เราถักอยู่ถักโซ่สามก่อน แล้วเอาไปเชื่อมต่อ เชื่อมต่อโดยการดึงผ่านนับเป็นโซ่ตัวที่สี่ แล้วถักอีกสาม จุดกลางตรงนี้คือการเชื่อมต่อ เวลาเชื่อมต่อใช้วิธีดึง C นะคะ C หรือ close loop อ่า ทีนี้ ถ้าเป็นโซ่ห้า ถ้าเป็นโซ่ห้า เวลาเราจะถักนะคะ เราจะถักเป็น สอง บวก หนึ่ง บวก สอง โซ่สาม ก็จะเป็น หนึ่ง บวก หนึ่ง บวก หนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูนะว่าที่เขียนเนี่ยมันคืออะไร ตรงนี้นะคะจะเป็นโซ่ที่เราถักชิ้นงานเรา ส่วนตัวนี้เป็นโซ่ที่เราเอาไปดึงเชื่อม แล้วเราก็วนกลับมาถักชิ้นงานเรา ดอกที่เราเชื่อมต่อเป็นดอกที่เรามีการดึงไหมออกสองด้านนะคะ จุดเริ่มต้นเราจะอยู่ ตรงนี้ อันนี้เป็นจุดเริ่มต้น ถ้าเรากลัวเราจะงงนะ เราก็เอา marker ใส่ marker จะเป็นตัวช่วยจำค่ะ อ่า ให้รู้ว่าตัวนี้เป็นจุดเริ่มต้น เราจะต่อด้านนี้เข้าไปกับดอกที่หนึ่ง อันนี้เป็นดอกที่หนึ่งนะ จุดแรกที่จะต่อเป็นโซ่เจ็ด เวลาเราต่อเราต้องหันหลังงานชนกัน งานที่เราถักอยู่ตัวนี้มันจะหันด้านถูกเข้าหาตัวเรา เราวางงานแบบนี้นะ ถักขึ้นมาเป็นโซ่สาม แล้วเราเอามือตัวนี้จับหงายขึ้นมา หันหลังชนกัน ตำแหน่งตรงกันตรงโซ่เจ็ด ดึงผ่านออกมา คุณดูโซ่ตรงนี้นะ ตอนนี้มีสี่แล้วนะคะ ห้า หก แล้วก็เจ็ด เวลาเชื่อมต่อเราจะถักโซ่ที่งานเราก่อน แล้วไปดึงผ่าน แล้วถักโซ่อีกสาม รวมกันเป็นเจ็ด พอรวมกันได้เจ็ดเสร็จแล้ว เราก็ถักชิ้นงานให้ครบลาย อันนี้ชิ้นงานเราค่ะ ลายมันจะเป็นการถัก พันหัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะ สองหลักรวบเข้าด้วยกัน ต่อไปเป็นโซ่ห้า เวลาเชื่อมต่อเราก็เชื่อมต่อโดยการถักโซ่สอง ตำแหน่งตรงกัน แทงด้านหลังทะลุไปดึงผ่าน แล้วเราก็ถักโซ่สอง นับโซ่รวมกันตรงนี้จะเป็นโซ่ห้า แล้วเราก็กลับมาถักงานเรา ตรงนี้จะเป็นงานที่เราถักอยู่ ส่วนตรงนี้เป็นงานที่เราเอาไปต่อ เวลาต่อจุดที่ระวังก็คือหันหลังชนกันนะคะ และดูช่องโซ่ให้ดี การต่อดอกที่ง่ายที่สุดคือการต่อดอกสี่เหลี่ยม โซ่ ต่อไปโซ่ห้านะ โซ่ห้าเราก็ถักโซ่สอง ถักตามเลยนะ ดึงผ่าน โซ่สอง ตรงนี้เราก็รวบค่ะ รวบเข้าด้วยกัน ต่อไป เราก็ดูต่อไปเป็นโซ่เจ็ด ดูจากตรงนี้ที่เราถัก สาม พอโซ่สามเสร็จแล้วนะคะ เชื่อมต่อโซ่เจ็ด แทง ดึงผ่าน แล้วเราก็ถักโซ่สาม สามบวกหนึ่งบวกสาม ถักตามลายมันจะข้ามมาหนึ่ง ลงด้านบน จำนวนของกีบจะถูกยุบนะคะ รวบ ตรงนี้เป็นโซ่สาม เราก็ถักหนึ่ง ดึงผ่าน โซ่หนึ่ง ลงตรงช่อง ถักตามผังลายเดิมเรา ต่อไปโซ่สามก็หนึ่ง ดึงผ่าน โซ่หนึ่ง มันจะข้ามหนึ่งกีบนะคะ มาลงตรงนี้ double crochet ค่ะ สองหลัก รวบเข้าด้วยกัน โซ่หนึ่ง ดึงผ่าน โซ่หนึ่ง ด้านบน อย่าลืมนะ กีบมันจะถูกยุบนะคะ แถวนี้เป็นแถวสุดท้ายของลาย โซ่หนึ่ง ดึงผ่าน โซ่หนึ่ง ข้ามหนึ่งกีบลงตรงช่อง double crochet ค่ะ สองหลัก รวบเข้าด้วยกัน ต่อไป โซ่หนึ่ง เชื่อมต่อนะ ดึงผ่าน โซ่หนึ่ง หมุนกลับมา ลงที่หลักนี้ จุดที่ไม่มีการเชื่อมต่อ เราก็ถักตามลายปกตินะคะ จนครบรอบ ต่อไปเป็นโซ่เจ็ด เราก็ถักโซ่สาม เชื่อมต่อ แทงดึงผ่าน แล้วเราก็ถักโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วมันก็จะข้ามมา ถึงตรงกีบนี้ double crochet ค่ะ สองหลัก รวบเข้าด้วยกัน ถ้าเราต่อด้านนี้ได้นะ ที่เหลือเราก็จะต่อได้ทั้งหมด ตรงนี้เป็นโซ่ห้า เราก็ถักโซ่สอง เชื่อมต่อดึงผ่าน โซ่สอง กีบต่อไปค่ะ เวลาถักกีบเป็น double crochet สองหลัก รวบเข้าด้วยกัน ต่อไปเป็นโซ่ห้า เราก็ถักโซ่สอง ดึงผ่าน โซ่สอง double crochet สองหลัก จุดสุดท้ายที่จะเชื่อมต่อนะคะ เป็นโซ่เจ็ด เชื่อมต่อโซ่เจ็ด เราก็ถักโซ่สามก่อน โซ่สามเสร็จแล้ว ดึงผ่าน แล้วเราก็ถักโซ่สาม ถักชิ้นงานเราต่อ ถักวนไปจนครบลายค่ะ จุดที่ไม่มีการเชื่อมต่อ เราก็ถักของเราปกติ จุดที่มันมีการเชื่อมต่อหน้าตาลายจะเป็นแบบนี้ เวลาเราถักเสร็จแล้วเรารีดนะ มันสามารถยืดออกมาได้อีก เราจะเห็นจุดที่เราเชื่อมต่อ ช่วงแรกตรงนี้มันจะเป็นการต่อโดยการที่ใช้ จุดแรกนะ เป็นโซ่เจ็ด โซ่ห้า โซ่ห้านะคะ โซ่เจ็ด ตรงกลางเป็นโซ่สาม อันนี้เป็นโซ่เจ็ด โซ่ห้าสองอัน แล้วก็จบด้วยโซ่เจ็ด ให้เราถักวนต่อจนงานมาจบตรงที่เป็นสีเขียว หลังจากนั้นนะ เราก็จะเอา ดอกที่สาม มาต่อกับดอกที่สอง วิธีต่อดอกที่สามเข้ากับดอกที่สอง ต่อเหมือนกันกับดอกที่สอง ต่อเข้าดอกหนึ่ง เราจะเห็นลายมันชนกันนะคะ ถ้าดูแบบนี้ ลายตัวนี้จะมาเชื่อม ลายตัวนี้จะมาเชื่อม ถ้าลายเราถักถูกออกมา ลายจะเป็นหน้าตาแบบนี้ ให้เราต่อค่ะ ต่อไปเรื่อยๆนะคะ เอาสามต่อสอง สี่ต่อสาม เอาห้ามาต่อสี่ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนจบสุดท้าย ดอกที่หกมันจะต่อวนวงกลมค่ะ ดอกสี่เหลี่ยมที่เราต่อตรงนี้นะคะ เป็นการต่อด้านเดียว ดอกที่หนึ่งอยู่ตรงนี้ ดอกที่สอง ดอกที่สาม ดอกที่สี่ ดอกที่ห้า มาดูดอกที่หกค่ะ ดอกที่หกมันจะต้องต่อสองด้าน หนึ่งด้านมันจะต่อเข้ากับดอกที่หนึ่ง แล้วอีกหนึ่งด้านมันจะต่อเข้ากับดอกสุดท้ายคือดอกที่ห้า พอเรารู้มุมแบบนี้เราก็มาดูดอกที่เราจะต่อ ดอกที่เราจะต่อถ้าเรากลัวงงนะ ให้เราใส่ตัว marker ไว้ marker ควรเป็นสีตรงกันข้าม กับไหมที่เราใช้นะคะ จะได้เด่น ใส่ marker ไปเลย ให้รู้ว่าจุดนี้เป็นจุดเริ่มต้น กันลืมค่ะ อ่า พอเราได้แบบนี้ มันจะต่อสองด้าน เราก็วางดอกเรา เท่ากับว่าดอกที่เราจะต่อนะคะ เราจะใช้ด้านนี้ ต่อเข้ากับดอกที่หนึ่ง พอต่อด้านนี้เสร็จแล้วนะ ฝั่งที่ไม่มีการต่อเราถักเหมือนเดิม แล้วเราก็จะใช้ด้านสุดท้ายมาต่อเข้ากับดอกที่ห้า ตอนนี้เราถักมาถึงตรงนี้ พอเราถักมาตรงถึงมุมนะ วิธีสังเกต ตรงนี้มันจะมีอยู่สาม จุดที่ไม่มีการเชื่อมต่อเราถักเหมือนเดิมนะคะ เราจะเริ่มตรงจุดแรกก็คือตรงโซ่เจ็ด เวลาถักโซ่เจ็ดเราก็จะถักโซ่สาม พอถักโซ่สามแล้วก็ประกบงาน จับตัวนี้หงายขึ้นมา แทงเชื่อมต่อตรงที่เป็นโซ่เจ็ด แทงดึงผ่าน แล้วเราก็ถักโซ่อีกสามรวมกันเป็นเจ็ดที่เหลือถักเหมือนเดิมนะวิธีต่อเหมือนการต่อด้านเดียว วางจุดงานให้ถูกค่ะ พอต่อด้านนี้เสร็จแล้ว มาถึงตรงที่เป็นโซ่เจ็ดมันจะไปเชื่อมต่อ นะคะด้านที่ไม่มีการเชื่อมต่อเราถักเหมือนเดิม พอมาถึงมุมนี้ เราก็ถักมันเชื่อมต่อกับดอกด้านล่างเป็นการต่อด้านเดียวเหมือนกันค่ะแล้วงานก็จะมาจบตัวนี้ ดอกสุดท้ายนะคะดอกที่หกเวลาเราต่อมันจะต่อเข้ากับดอกที่หนึ่งก่อนพอต่อดอกที่หนึ่งเสร็จแล้วเราก็ถักฝั่งทางนี้มา พอเราถักมาเสร็จแล้วนะคะ ฝั่งด้านนี้ มันก็จะไปต่อกับดอกที่ห้าวิธีต่อจะต่อด้านเดียวกัน หลักการต่อจะเหมือนกันทั้งหมด และถ้าเราต่อถูกลายตรงกลางเรามันจะชนกันแบบนี้ จำนวนดอกที่ใช้ทั้งหมดใน อี พี นี้นะคะใช้หกดอกค่ะ เราจะได้เป็นชิ้นหน้าสามดอกชิ้นหลังสามดอก อี พี ต่อไปนะคะเราจะต่อขึ้นมาแถวที่สอง ข้อมูลทั้งหมดของเสื้อตัวนี้นะคะผังลายลำดับการถักช่องทางติดต่อติดตามทั้งหมดคุณสามารถอ่านได้ใต้คลิปวิดีโอค่ะ พบกันคลิปต่อไปนะคะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ